เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองอุดรธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นิติเวชโรงพยาบาลอุดรธานีมูลนิธิส่งเสริมธรรมเจ้าหน้าที่ป้องกันเทศบาลนครอุดรธานีเข้าตรวจสอบเหตุคนจมน้ำเสียชีวิตที่หนองประจักษ์บริเวณเกาะกลางน้ำศาลาวายุพักตรวจสอบในเอกสารระบุชื่อนายกมลหานประสิทธิ์อายุ57ปีชาวตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์และมีเงินสด200 บาทอยู่ในกระเป๋ากางเกงสภาพศพขึ้นอืดนะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า2วันไม่สวมเสื้อใส่กางเกงวอร์มสีเทาตัวเดียวห่างจากจุดพบศพก็พบรองเท้าแตะสีน้ำเงินคาดว่าเป็นของผู้ตายถอดไว้ใกล้ฝั่งส่วนสาเหตุยังคงเป็นปริศนานะครับอาจจะฆ่าตัวตายหรือถูกทำร้ายหรือลงไปเล่นน้ำคลายร้อนทางเจ้าหน้าที่จะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้ที่เกิดเหตุหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างแท้จริงต่อไปส่วนใครเป็นญาติติดต่อนะครับได้ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเพราะศพนำไปเก็บไว้ที่ห้องดับจิตนะครับนายวันชนะ อายุ 46 ปีคนพบศพคนแรกบอกว่าเช้าวันนี้ตนมานั่งอ่านหนังสือที่หนองประจักษ์ขณะเดินไป ยืนฉี่ที่ริมหนองก็ชำเลืองไปเห็นตอนแรกนึกว่าลูกมะพร้าวพอเดินไปดูใกล้ๆแทบช็อกครับปรากฏว่าเป็นหัวคนตอนแรกคิดว่าเขายังไม่ตายกำลังจะไปช่วยแต่สังเกตดีๆก็ตายแล้วนะครับก็แจ้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบเบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำศพไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรเพื่อรอทางญาติมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
รถมามันยังแต่ว่าเห็นแต่ยางเขาหนองมาหล่นนะ
อืม เขาเห็นเล่ากี่เทือ
ประมาณ3-4 เที่ยแล้วล่ะครับ
ตั้งแต่เดือนไหนครับ
โอ้โดนแล้วแต่เดือนก้อนน่ะก็เห็นอยู่2 เที่ย
อืม
ครับเดือนนี้ก็หัวก็เห็นนี่แหละเที่ยนึงนี่แหละ
อืมเห็นเล่าเทือแรกประมาณ ปีใหม่บ่ หรือหลัง
ประมาณนั่นแหละครับประมาณนั่นแหละประมาณปีใหม่นั่นแหละ
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็เที่ยวมาเรื่อยอยู่แต่ว่าส่วนมากอะ ก็เห็นอยู่ทั้งนี้แน่ก็เห็นอยู่ทั้งปุ่นแน่สินะ
เราอยู่กลุ่มเราเนาะ